โอเค นี่วันนี้อยู่กับ รูบี้ครับรูบี้สายแทง
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ค์นะ โอเค
Smash them! All troops deployed!
I love
รูบี้เดี๋ยว นี้เหมาะเป็นแทงค์มากเลยนะ
chasing prey.
ส่วนมากเขาจะเป็นแทงค์มากกว่า offlane แล้ว ไม่รู้สิ ผมเห็น pro player ฝั่งอิน
I should change my skin of wolf.
โดพวกนักแข่งเขาชอบจับ รูบี้เป็นแทงค์มากเลย ไม่รู้ทำไม มัน skill 2มัน cooldown ไวด้วยไง มันสามารถจับศัตรูได้ ไง
Are you shivering?
โอเคมาโซนอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยว โปเกมอนไอตัวนี้มันจะเกิด โอเคมาแล้ว ได้นะ ได้นะ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เฮ้ยอย่า สวย สวย โอเคเรารับอยู่ นี่เอานี่ เอาตัวนี้ ไม่เอา อะ
Taking a life.
โอเคครับ ไปช่วยฮายาฟาร์มก่อน ฮายาจะตายแล้ว โอเค โอเค
A beast or a man?
อ้าว กวีนตายครับ สวย คลิง damage แรงมากเลยนะคลิงเนี่ย กลายเป็นฮีโร่ติด meta เฉย เซิร์ฟยุโรป
The wolf is coming!
บางคนเขาแบนนะ แบนคลินเนี่ย อ้าวเอ็นเจล่าอยู่นี่ สวยครับ เอาเร็วเร็วเลย slow ให้แล้ว มานี่ สวย
I wash my hook with blood.
skill 2มัน cooldown ไวด้วยไง มันสามารถจับศัตรูได้ตลอดเลย เราต้องออกเกราะ ตัดเลือดก่อนครับ เพราะว่ามีฝั่งตรงข้ามมีแองเจล่า มีแองเจล่า มีนาน่า <laughs> นาน่าเวทกลางครับ อ่ะ มานี่ดิ
A beast
ตายนะ ตายนะ
or a man?
ตายนะ สวย อุ้ย โดน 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 จะเอาใช่ไหม
Are you shivering?
จะเอาใช่ไหม เอาเร็วเร็วเลย เอาเลย เอาเลย เอาเร็วเร็วเลย สวย มาตรงข้ามไม่มีแท้งอ่ะไม่มีใครเปิดป่า
The wolf is coming!
มันก็แย่อย่างนี้แหละ ถ้าจะเล่นแองเจล่า support นะแองเจล่าแทงแองเจล่า support เนี่ย offlane ต้องเป็น offlane ที่แข็งๆนะ
I should change my skin of wolf.
อย่างบาราส ยูเรนัส อวีจง พวกเนี้ย offlane ที่ถึกๆอ่ะ ถ้าอยากจะเล่นแองเจล่าแทงนะ แต่จะได้ยืนชนไง จะได้มีตัวชนไง
Taking a life.
แต่ฝั่งเขามีอากัสไง ก็ได้อยู่นะ สวยครับเราได้ เคลียร์เล่นนอนนะ ถอยถอยถอยแมว
I love the feeling of chasing prey.
คลินกดอากัสได้สบายเลยเห็นไหมคลินมันเป็นฮีโร่ต้นเกมไหม เอนเจล่าพยายามจะไปครับ
I wash my hook with blood.
เราต้อง save นักยิงด้วยนะเฮ้ยมี โอ้โหโดนกำจับมานี่ดิ โอเคครับ ใจเย็นเด้อใจเย็น โอเคเปิด ulti ไม่มีใครเลย ได้นะได้นะได้นะ
The wolf is coming.
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า แมว อยู่ตรงนี้นี่เองกูอย่าตายตายตาย โอเคโอเคสวย thank you โอ้ยกำแพงหนา
I should change my skin of wolf.
ตรงนี้มันผ่านไม่ได้วะ กำแพงหนา ปกติใช้ skill หนึ่ง มันผ่านได้นะ
I wash my hook with blood.
จินได้เป็นตัดเลือดครับเกราะตัดเลือดนะ ฝั่งตรงข้ามมีเอนเจล่าด้วยไง เราก็เลยต้องเอาเกราะตัดเลือดอ้าวอีกแล้ว <laughs> กำลังบอกอยู่อ๋อสองตัว มีคารีน่าอีกด้วย
Are you shivering?
อากาศอยู่ตรงนี้ พยายามเปิดป่าตลอดครับโอเคไม่มีใคร ฝั่งเขาไม่มีตัวเปิดป่า เอ้ยมีไอโมลีน่านี่ว่ะ แมวของนาน่าเปิดป่าได้ เออลืมว่ะ
Taking a life.
เราต้อง save นักยิงครับ คาริน่ามากุมาคาริน่าอยู่เลนบนโอเคสวย ตีป้อมตีป้อม โอเค
A beacon or a man?
เลือดเหลือน้อยแล้ว คลิกมันยิงป้อมนอกป้อมได้นะ
Are you shivering?
โอเคเปิด ulti แล้ว
Ow!
มานี่จะไปไหนสโล เรียบร้อย เลือดเราน้อยว่ะ
I wash my hook with blood.
คาริน่ามานี่ตายแน่นอนนะ เต่าเต่าเต่า
I should change my skin of wolf.
พอตรงข้าม offlane เป็นลานเซลอตนะ ใจเย็นใจเย็นพวก เกราะกันเวทครับคาริน่า กันคาริน่า ได้ไหม ไม่มีแมวมั้งเฮ้ยไม่ตายว่ะ นิดเดียว สวย ไม่ต้องดีกว่าไม่ต้องดีกว่า
I love the feeling of chasing.
อ้าวจะไปไหน สวยเราได้เฉย โอเค
A beast or a man?
ตัดปั๊บ น่าจะได้ สวย ได้ไหมสักตัว โอ้ไม่โดน มานี่ สวยครับ อย่าลาดนะ ให้นักฆ่าได้ฆ่าดีกว่า เขาจะได้ตังค์ไงแล้วก็จะได้เกิดไวๆดูเหมือนจะชนะ <laughs> แบบง่ายๆนะเนี่ย ของเขาไม่มีนักยิงด้วยไง
Taking a life.
ท้ายเกมเราได้เปรียบ โซนให้เพื่อนครับ
The wolf is coming.
มีเอเจล่า อ้าวโดนใครวะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ มานี่ดิ
Ow!
มานี่ โอเคครับเปิดอันตีนะ โอ้ย มานี่ ถอยโอ้ตาย โอ้ตายเรียบร้อย มันสิง โอเคสวย ชนะแบบขาดลอยดูดิ25-9พอตรงข้ามไม่มีแท้งไม่มีแท้งไงไม่มีตัวยืนชนนะ แบบนี้แหละเนี่ยข้อดีของการกดโซโล่เราจะเจอทีมที่บางครั้งก็เจอทีมที่ไม่มีใครอยากจะเล่นแท้งไง มันทำให้ฝั่งเราชนะได้ง่ายๆไง เองเจล่า support ครับและทีนี้ก็ไม่มีตัวเปิดป่าไง
I love chasing prey.
พอไม่มีตัวเปิดป่าก็ เองเจล่าต้องเปิดเอง มานี่ดิ มาเอาไม่โดนว่ะ โอ้โหนิดเดียวตายครับ โอเคสวยครับเสียดาย flicker จัง <laughs> เอาหลอดเลยเหรอ โอเคเอาหลอดอ้าว ชัดเจนครับอีฟ <laughs> อะไรของมันเปิดนันตีอะ <laughs> นี่ฝั่งตรงข้ามด่ากันแล้วไง solo rank ครับมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
A beast
ไม่มีใคร ยอมใครครับ
or a man?
คาริน่าครับ ไม่มีใครอยากเล่นแท้งจริงๆเราก็ไม่อยากเล่นนะ เพราะว่าเราเป็นสายนักสู้ไง
I should change my skin of wolf.
เปิดป่าให้เพื่อนครับ โอเค ได้นะ ไม่มีใครตามมาเมื่อกี้ไม่อยากจะเปิดเลย ใจเย็นครับใจเย็น
I wash my hook with blood.
โอเคเรารับ damage ให้ หายาไปแล้ว เอาหายา ถอย เอาเชียออกไม่ได้ยิบมาเนี่ยเรียบร้อย ไม่น่าตามหายาไปเลยเมื่อกี้อ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยตาย Comeback นะเนี่ยถ้าเล่น พลาดอีก comeback นะ รอหลอดเกิดครับ เราต้องพยายามดูแผนที่เล็กตลอดหรือดูเวลาหลอดเกิดด้วย ถ้าหลอดเกิดเนี่ยอย่าพยายามไปบวกนะ อย่าพยายามไปมีทีมไม่ ไปบวกหรือไปฆ่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ
Are you shivering?
เอาตายนะตายนะ ตายนะ slow ไปดิ slow double slow ครับโซนให้เพื่อนครับย้ายเข้าหนี โอเคครับสวย ได้นะกัดได้นะได้นะกัด
I wash my hook with blood.
ไปหน้ามา สวย หลอดเลยหลอดเลยดีกว่า นี่ถ้าเรามี team fight ตอนหลอดเกิดนะ
Prey.
แล้วถ้าเกิดว่าเราแพ้ fight ทำให้ฝั่งตรงข้ามได้หลอดฟรีเลยใช่ไหม เห็นไหมนี่ฝั่งตรงข้ามตาย3 เราก็จะได้เอาหลอดสบายสบายไง
Taking a
สวยครับเอาค่ะ ก็วิ่งเข้าไปตาย
I wash my hook with blood.
ขอกันเวทครับ คาริน่ามันแรงที่หมาย แรงมากเลยคาริน่า
The wolf is coming.
มีเอเจล่าสิงด้วยไง โฟกัสคาริน่าไก ได้รอก่อนครับหลอดยังไม่มาเลยดูหลอดดิ หลอดเลนกลางอ่ะเราจะดันพร้อมหลอดนะ จำไว้เลยเวลาได้หลอดอ่ะดันพร้อมหลอดครับ หลอดเข้าเราก็เข้าทันทีครับ
Are you shivering?
โอเคครับ คาริน่า มานี่มานี่โอ้ตายครับ เม็ดแรงมากคาริน่าเนี่ย ไผ่หลักไป เกือบตาย มานี่นี่โอ้ตายครับเรียบร้อย จัดการดิ ป้อมป้อมป้อมตีป้อม ป้อม โอเคสวย ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่เกมนี้ <laughs> เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีแท้งด้วยไง ก็เลยไม่มีตัวยืนชนนะเราเล่นได้สบายเลย นี่โซโล่แรง